หลายคนไม่รู้พระเอกคนนี้มี ดี เอ็น เอ ชาวไซบีเรียน ขาวเหมือนกินหลอดไฟ ขาวแสบตาขวัญใจสาวทั้งเอเชีย เป็นคนเกาหลีแท้ๆที่มีใบหน้าไม่เหมือนใคร คล้ายมีส่วนผสมความเป็นลูกครึ่งอยู่ สำหรับหนุ่มหล่อพราวเสน่ห์อีดงฮุก สามีแห่งชาติที่ครองใจคนเกาหลี และชาวเอเชียมานาน ด้วยฝีมือการแสดงและใบหน้าอันหล่อเหลา แม้ปัจจุบันจะเข้าวัยเลขสี่แล้ว แต่ต้องบอกว่ากาลเวลาทำอะไรเขาไม่ได้เลยจริงๆ วันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งมุมของอีดงฮุก ที่หลายคนไม่ค่อยรู้กันว่า เขานั้นมี ดี เอ็น เอ ของชาวไซบีเรียน ไซบีเรียนยีนอยู่ด้วย ซึ่งมาจากพันธุกรรมทางฝั่งคุณแม่ของเขา ที่ท่านมีบรรพบุรุษต้นตระกูลมาจากทางไซบีเรียน พื้นที่แถบเอเชียเหนือติดกับรัสเซีย และสามารถพบได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในเกาหลีเท่านั้น บ่อยครั้งที่หลายคนสงสัยว่าเขาใช้อะไร ทำไมถึงมีริมฝีปากสีแดง และผิวขาวโอโม่แตกต่างจากคนเกาหลีทั่วไปนั่นเอง ขอบคุณที่มาของข่าวจาก today dot line dot me tini dot com.